ถ่ารถไฟพี่น้อง รถไฟกำลังสิมา จอดถ่ารถไฟ
Vad tror ni, kommer tåget från vänster eller höger? Sam?
Vänster.
Höger.
Jag tror vänster.
Vänster.
เอาท้ายกันมาพี่น้อง
Ah, fan, höger.
เอาท้าย รถไฟมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว รถไฟ
โอ้ย พี่น้อง เบิ่งดงนี่ข่อยก็ว่าใหญ่แล้ว พ่อใหญ่หรั่งฮ้องเอิ้นไปเอาทางพุ้นอีกว่าดงใหญ่กว่านี้อีก <laughs> เอ้ย เก็บจังได๋พ่อใหญ่เอ้ย เก็บจังได๋เบิด พี่ พี่ เห็ดนะ แต่ละมีเก็บเพิ่น ยังมาหลายโพดหลายโพด <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาหลายโพดหลายโพดแท้เห็ดป่านี่ มันเป็นจังได๋มาหลายคักหลายแน่ พี่อีกดงหนึ่งว่าซั่น
ดอกงามๆ
เก็บพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอามาเอาหมู่นี่บัด พี่น้องเอ้ย แจ็คพอต แล้ว ป่านั่นคือจะบ่ได้ไปละหญิง เบิ่งทรง หมดเวลา
เก็บให้มันเบิดเถอะ
Ja, det här var ju faktiskt det bästa jag har sett
ever. Ja, vad roligt att höra. Ja, för du har ju ändå plockat svamp förr.
Ja, men det här är ju liksom överallt och det är mycket och de är fan överallt alltså. Men det känns som att de är rätt nya också en hel del.
Ja, de här var ju det jämfört med där borta, va?
Ja. Så jag tror, hade man, du vet, hade man kommit för en vecka sedan, då hade du haft 60 kilo här.
Förra gången. Förra, eller när vi kom förra gången, om vi kom hit.
Ja. Ja, för 2 veckor, ja, kanske en vecka sedan. Då hade det, du vet.
Filma nu, inte
Jag filmar.
Ta, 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 ta inte den fina svampen. Plocka.
Oj.
มาพี่น้อง พี่น้อง
พี่น้องมาเด้อ พี่น้องเอ้ย วินแล้ววินอีก
พี่น้องkalsong.
พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
นี่ละเขาว่าเก็บเห็ดจนลอย จนวิน นี่ละจ้า เกิดขึ้นแล้วจ้า
เกิดขึ้นแล้วของจริงจ้ะ
ของจริงกะเลอบะเลอ
เออ
โอ้ย เดี๋ยวจะเคลียร์เล่นละบัดที่เนี่ย
อีหยังกัดเนาะบัดนี้เนาะ
Sa jag något roligt?
พี่น้อง พูน เทไปแล้วสามสี่กะต่าแล้ว เมื่อย เมื่อย โอ๊ย
เฮ็ดน่ะนะ หลายแล้ว
เผาซะ เผาซะ
อยากได้คลิป
อะไร อะไร ทำอะไรอยู่ ทำอะไร
เก็บเห็ดเด้อ
เก็บเห็ดเหรอ
โอ้ วิน
มากมากเหรอ
มากมาก
อู้
อัญญะ อัญญะจ้ะ
อ๋อ สู้ ใช่ ใช่
เอ๊ะ มาพี่
มาพี่ มาพู มาพา
อัน
นี่มาเอาช็อตนี่เร็วๆ
Ja, ja, เร็วๆ ช็อต ช็อต Samma.
มาพี่น้อง งามงาม ใกล้ๆ ใกล้ๆ ว่าแม่นดอกไม้จุดนี่ไหม
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง พี่น้อง ดู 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 ดู
เต็มตาอีกแล้ว ดู ดู รอบที่ 10 แล้วล่ะ
ยูฮู
รอบที่ 4 ที่ 5 ที่ 10 <laughs> ที่ตัวใดบุ
เฮ้ย เฮ้ย สู้ๆ สู้ๆ
สู้ๆ สู้ๆ
Head, head.
พี่น้องเมื่อยเด้
Yeah, head, head.
Ge mig påsen.
เอาละบ่หรือบ่เอา
Jag behöver inte stå i bakgrunden överallt.
บ่เอาที่ดิน
Head, head.
โอ้ย พี่อะละอยู่พี่
พี่น้องเอ้ย ล้นตาเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องสิใส่แล้ว หลายคนหลายคนพี่นะ พี่นะ ดู แต่ดอกยังไงงามๆ ได้บาดเนี่ย ล้นแล้วล้นอีก กะต่าก็ได้
ดงเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง
เก็บจนวินอีกแล้ว เก็บวินแล้ววินอีก
โอ้ย มีแต่ดอกแน่นๆ เด้อ สวยงามมากพี่น้องจ๋า สวยงามมาก
อันนี้ข้ามนะจ๊ะ ข้าม
โอ้ย ฟังเสียงรถแน่นดีคัก มันจังสิละเฮ็ดดี
นี่
เจ้าของเขาก็
ล้นตา
Ronta ala la bo.
เพลงหยังล่ะ
Gör något.
มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน
มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ด
จะสิว่าจังได๋
พี่น้องบริจาคเพลงให้พวกนางเนี่ย
บ่จักความสิร้องแล้ว ดูดูดูดาดีดา
Jättefint här, kom.
ร้องเพลงดูหญิง งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก
พี่น้อง มา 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 โอ้ย ปุ่นนะ
ฮะ หรั่งพาไป vs
สาวหนวดสวีเดนจ้ะ
หรั่งพาไป vs สาวหนวดนะจ๊ะ วันนี้
ไปนำกันยัง ไผสิเลวกว่ากัน
ไผสิเลวกว่ากัน
พี่น้อง ไปนำกันนี่หมานโลด เอา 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 คือฟ้าวแท้
ไผสิเลวกว่ากัน เลวเด้อ เลว
เจ้ามามากจ้ะ สวยงามมากพี่น้อง เพิ่นแข็งดี Fina svampar.
แข็งดี
Ja.
ไหนสิมาเผาหยัง
Nej, jag kan thailändska, men det
Jag tror jag fattar den.
Det var nog inte korrekt.
Det var inte det snällaste.
ตัวตากล้องเมื่อยเนาะ
มาพี่น้องจ๋า มา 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 อุ้ย จักสิเอาดอกใด งามหลายพุ้นน่ะ
Många bra videor jag faktiskt.
โอ้ย พุ้น อุ้ย พี่น้องเอ้ย
Helvete vad myggor.
ใบหมากใบไม้กันหลายบัดนี้นี่ เอา
Da du da da du, du da da du. Hello, who ตด?
ไผตด เอา รองเท้า
Ass ตด.
สิมาตดอีหยังยามนี่ เอา เอาลงไป โอ้ย
ป๊าด พี่น้องมึง เห็ดมึง ฮะ ฮะ ป่าเห็ดเผิ้งแล้วยิง อุ้ย พี่น้องเอ้ย สาวเลยเด้อพี่น้อง ฟ้าวสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย แจ็คพอต แจ็คพอต ทางคุณพ่อ แจ็คพอตอีกพี่น้องเอ้ย จะกลับบ้านแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ฟ้าวสาวเอาเต็มตานี่ก็กลับบ้านเลยบัดนี้ ทั้งเต็มตาเต็มถุงเต็มสองตาสามตา ทำอะไรกัน
เก็บเห็ดจ้า พักผ่อน เห็ดหลายๆ ก็เมื่อย
พักเบรกก่อนพี่น้อง เมื่อยหลายพู้นน่ะ เห็ด ปื้อ เอา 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 พ่อใหญ่เจ้าบ่เมื่อยนำเขาบ่
Det är som en sällskapsresan. Men älskling, ska inte linsen vara?
Ja.
Man har filmat en
พี่น้องเบิ่งผลงานที่ได้จ้ะ ป่านี้
Nej, nej, jag får nog andra. Har du filmat så länge eller?